สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ เด็กหญิง4ขวบเล่นซ่อนหาไปหลบในกองฟาง เพื่อน5ขวบไม่รู้จุดไฟเผาดับสลดนะครับ เมื่อเวลา 10.00 น. วันที่ 30 พฤศจิกายน 58 ที่วัดแสงอรุณวราราม หมู่ 2 ตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสุหัสขันธ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นายชนิพนธ์นะครับสงวนสัตว์นายอำเภอสหัสขันธ์เดินทางไปเป็นเจ้าภาพฌาปนกิจศพเด็กหญิงวิลาวันขยันงาน หรือน้องวิอายุ 4 ปี บ้านโนนศรีสวัสดิ์ หมู่ 2 ตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์ซึ่งเสียชีวิตในกองฟางของญาติในสภาพศพไหม้เกรียมดำเป็นตอตะโก เหตุเกิดเมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมา นายชนิพล กล่าวว่าสำหรับเหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญและเป็นที่สลดใจโดยเมื่อเวลา 14.00 น. วันที่ 29 พฤศจิกายน 58 เจ้าที่อำเภอสหัสขันธ์และตำรวจได้รับแจ้งไฟไหม้กองฟางบริเวณทุ่งนา ของนางคำเพ็ญชาวไร่บ้านศรีสวัสดิ์หมู่ 2 ซึ่งชาวบ้านกำลังช่วยกันเร่งดับไฟ แต่หลังจากไฟดับลงจากการตรวจสอบ กลับพบศพเด็กหญิงวิลาวันขยันงานอายุ 4 ปี จากการสอบถามนายสังวานสารขัน ชาวบ้านโนนศรีสวัสดิ์ซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับน้องวิได้เล่นกับเพื่อนอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเด็กชายอายุ 5 ปี โดยมีชาวบ้านเห็นเด็ก2คนกำลังเล่นซ่อนหาซ่อนแอบกันอยู่นะครับโดยน้องวิได้เข้าไปซ่อนอยู่ในกองฟาง จากนั้นเด็กชายอายุ 5 ปีได้จุดไฟที่กองฟางจนเกิดลุกไหม้อย่างรุนแรง ด้วยความตกใจจึงวิ่งไปบอกผู้ปกครอง จากนั้นชาวบ้านก็ได้เข้ามาช่วยกันดับไฟ และแจ้งเจ้าที่ต่อมาญาติน้องวิได้สอบถามเด็กชาย 5 ปีว่าน้องวิหายไปไหน แต่พอได้รับคำตอบทุกคนต่างใจสลาย เมื่อทราบว่าน้องวิอยู่ในกองฟาง ซึ่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจพบ ว่าน้องวิถูกไฟไหม้สภาพศพดำเป็นตอตะโกนะครับ ด้านนายชนิพลนะครับกล่าวอีกว่าสำหรับกรณีนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ที่สะเทือนใจอย่างมากนะครับ เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น โดยในช่วงนี้ภาคอีสานกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าว และมักจะทำกองฟางขึ้นสูง เพื่อเตรียมไว้ให้สัตว์เลี้ยงได้กิน และโดยปกติเด็กๆจะเล่นกองฟางอยู่แล้ว แต่เหตุการณ์นี้เป็นการกระทำของเด็ก 5 ปี จึงเป็นเรื่องที่รู้เท่าไม่ถึงการ จึงขอเตือนพี่น้องประชาชนที่ทำการเกษตรหมั่นดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด เรื่องเช่นนี้ขึ้นอีกนะครับ ด้านพันตำรวจเอกประยุทธ์อรัญโชตินะครับผู้กำกับการสภ.สหัสขันธ์กล่าวว่าเบื้องต้นจากการสอบสวนทราบว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นฝีมือเด็ก5 ปีจริงนะครับและทราบว่าน้องวิได้มาอาศัยอยู่กับยาย ส่วนบิดามารดาไปทำงานอยู่กทม.ซึ่งขณะนี้ได้กลับมาบ้านทำฌาปนกิจไปแล้วนะครับ ในเช้าวันเดียวกัน โดยญาติไม่ติดใจเอาความแต่ตำรวจก็จะดำเนินการให้ผู้แทน โดยชอบธรรมและผู้ปกครองได้เฝ้า ดูพฤติกรรมของเด็ก 5 ปี โดยจะดูเรื่องสภาพสภาวะจิตใจอย่างต่อเนื่องนะครับ